ความเคลื่อนไหวศึก ดับเบิลยู พี Boxing ที่จะระเบิดสังเวียนในวันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคู่เอกของรายการเป็นการอุ่นหมัดระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี สอง สมัย พบกับอำนาจรื่นเริง อดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ กำหนด สิบ ยก ส่วนคู่รองชายน้อยวรวุฒินักชกไร้พ่าย แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย และ ดับเบิลยู บี ซี ยังเวิลด์ และรองแชมป์โลกอันดับที่ สิบสาม ของ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท พบกับโจมา ฟาจาโด อดีตแชมป์เอเชียน boxing เฟเดเรชั่น พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ กำหนด หก ยก โดยแมทรูม boxing โปรโมชั่นมวยสากลชั้นนำของโลก ได้ถือสิทธิ์ถ่ายทอดสด ดับเบิลยู พี Boxing ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น กับอำนาจรื่นเริง โดยแมทรูมจะถ่ายทอดสดรายการนี้ไปทั่วโลก ยกเว้นในประเทศไทยและโซนลาตินอเมริกา และทาง อี เอส พี เอ็น ช่องกีฬายักษ์ใหญ่ของโลก จะถ่ายทอดสดไฟดังกล่าว ครอบคลุมพื้นที่โซนลาตินอเมริกา ผ่านทางรายการ อี เอส พี เอ็น Knockout สำหรับแฟนมวยชาวไทย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม และทางเพจ Facebook Workpoint Entertainment และช่อง YouTube Workpoint Official เช่นเดิม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนั่นเอง ข่าวที่สอง แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาเผย โปรโมเตอร์แย้มแล้วว่าเขาจะมีโปรแกรมป้องกันตำแหน่งครั้งหน้าในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นการล้มแชมป์กับโรมันกอนซาเลส แชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ Super World หรือไม่ หรือว่าจะเป็นการป้องกันตำแหน่งกับคาร์ลอส คุเอลาส อดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี อีกราย นอกจากนั้นเอสตราดายังกล่าวด้วยว่าเขารู้ว่าการชกกับโรมันกอนซาเลสนั้นมันคู่ควรกับการได้ค่าตัวคนละ หนึ่ง ล้านหรือ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส หากทางโปรโมเตอร์จะจ่ายค่าเหนื่อยกับเขาน้อยกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญ เขาก็ยินดีที่จะน้อมรับ แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าการชกล้มแชมป์กับโรมันกอนซาเลสจะมีคนอยากดูมากๆ และยังเป็นไฟท์ที่สำคัญอีกด้วยก็ตาม ส่วนข่าวที่สาม คาร์ลอสแบรนดอน เอเจนซี่คนดัง เผยเกี่ยวกับโรมันกอนซาเลส แชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ Super World แล้วว่า สนใจจะชกภาคที่สาม กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น คู่ปรับเก่าดีกรีอดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี ชาวไทยหรือไม่ แต่โรมันกอนซาเลสกลับตอบว่าเขาไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เพราะเขามีความต้องการที่จะชกกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาในกรณีที่ได้ค่าตัวมากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี คนปัจจุบัน แต่อาจจะยังไม่ใช่ในไฟหน้า หลังจากนั้นก็จะไปล่าแชมป์โลกในรุ่น หนึ่ง ร้อยสิบแปด ปอนด์ต่อไป และเมื่อถามย้ำอีกครั้งว่า เขาก็ยังให้คำตอบเดิมคือ เขามุ่งเป้าไปที่เอสตราด้าไม่ใช่เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนั่นเอง